พันโทหญิงลัดดา Tammy ดักเวิร์ธว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐจากรัฐอิลลินอยส์ยังใช้เวลาในเกือบทุกวันเดินทางขอบคุณกลุ่มอาสาสมัครและผู้สนับสนุนรวมทั้งผู้ที่เดินทางไปลงคะแนนเสียงให้เธอในเขตเลือกตั้งที่ 8 อย่างต่อเนื่องนับจากวันที่ทราบผลการนับคะแนนเลือกตั้งที่เธอเอาชนะคู่แข่งจากพรรครีพับลิกันได้อย่างขาดลอย คุณ Tammy กล่าวว่าหลังจากนี้ต่อไปเธอจะมุ่งหน้าทำงานตามนโยบายที่ได้กล่าวไว้ ขณะเดียวกันก็จะเร่งสานต่อนโยบายและแก้ปัญหาให้กับคนในชุมชนให้มากขึ้น รวมไปถึงกลุ่มคนทำงานหรือชนชั้นกลางเช่นเดียวกับกลุ่มเชื้อชาติต่างๆที่ให้การสนับสนุนเธอซึ่งในเขตเลือกตั้งนี้มีชาวเอเชียอาศัยอยู่ประมาณร้อยละ 12.5 และอีกร้อยละ 22 เป็นชาวเชื้อสายลาตินอเมริกา หรือลาติโน
รัฐอิลลินอยส์นี้นะคะมี คนเอเชียมากขึ้น และก็ เราจะต้อง ทำงานให้ทุกคน District ของ Tammy District 8 นี้แข็งแรง เพราะว่ามีคนมาจากหลายประเทศหลายชาติ เราต้องช่วยกัน แต่สิ่งที่สำคัญของทุกชาติ ก็เหมือนกันเราต้องการให้ลูกไปโรงเรียนได้ เราต้องการมีงานที่ดีให้ครอบครัว เราต้องการมีถนนที่เราเดินทางได้เร็วได้ดี ทุกอย่างนี้มันเหมือนกันสำหรับทุกชาตินะคะ
ขณะที่กลุ่มผู้สนับสนุนเธอตั้งความหวังว่าเธอจะสามารถเข้าไปทำงานในรัฐสภาสหรัฐและทำหน้าที่ได้อย่างดีเพื่อผลักดันกฎหมายรวมทั้งแก้ปัญหาต่างๆให้เป็นรูปธรรมในฐานะสสจากพรรคเดโมแครตซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงข้างน้อยในรัฐสภาสหรัฐแต่ก็เชื่อว่าเธอจะสามารถผลักดันและทำงานร่วมกับพรรครีพับลิกันซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามและครองเสียงส่วนใหญ่ได้เป็นอย่างดี
Well, she's one that'll try to work through it. So you know what I mean.
Yeah.
But you need a willing partner on the other side.
Yeah.
So if you don't have a willing partner on the other side, it's hard. But she's persistent, so I'm sure she'll do it.
Yeah.
Joe Walsh, I thought, was not willing to work with Democrats in Washington to resolve some of the problems that the country faces. I think that he was too hardened in his views and not willing to compromise to move things forward in Congress. I think it's the things that Tammy talks about consistently, and that's employment, Medicare, Social Security.
พันโทหญิงลัดดา Tammy ดักเวิร์ธเป็นสตรีเชื้อสาย Thai คนแรกที่ได้รับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ 8 รัฐอิลลินอยส์ชานครชิคาโกให้เข้าไปทำงานในรัฐสภาสหรัฐและจะเข้าร่วมพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งร่วมกับสสอีก 435 คนจากทั่วสหรัฐในวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2556 โดยมีวาระการดำรงตำแหน่งในรัฐสภาเป็นเวลา 2 ปี พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษา Thai กรุงวอชิงตันครับ
Thank you.